สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae แชร์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม วันนี้แอดมินได้เก็บภาพบรรยากาศ คืนวันเปิดงานยุทธนาวีที่เกาะช้างอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สามสิบเจ็ด แล้วนะครับทุกคน แอดมินได้เก็บภาพบรรยากาศการจุดพลุแสงสีเสียง ในช่วงคืนเปิดงานมาฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ให้ได้รับชมรับฟังด้วยกันเพื่อความเพลิดเพลิน พร้อมแล้วเราไปชมด้วยกันเลยครับ
ราชการจังหวัดตราดท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดท่านนายอำเภอทุกภาคส่วนนะครับแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการครับบันทึกภาพร่วมกันนะฮะแล้วก็รวมไปถึงพี่น้องประชาชนหลายคนตั้งกล้องไปที่เรียบร้อยแล้วนะได้เห็นว่าความสวยงามในครั้งนี้ยิ่งใหญ่และก็อลังการ ส่งต่อกันออกไปครับว่างานนี้เป็นงานที่จังหวัดตราดเราจัดขึ้นเพื่อให้พี่น้องประชาชน นั้นมีความสุขครับ
เป็นภาพที่สวยงามนะคะภาพประวัติศาสตร์ในวันนี้นะคะที่เราช่วยกันผลักดันประเพณีท้องถิ่นของเราและในระดับอำเภอไปสู่ระดับประเทศ
ครับขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตราดและก็หัวหน้าทุกท่านครับทุกท่านครับปรบมือดังๆให้กับบุคคลสำคัญที่ร่วมในพิธีการนี้สักครั้งหนึ่งครับ โอ้ คุณตูน งดงามมากๆเลยครับ
ทราบมาว่าเราได้รับการสนับสนุนทุกเรื่องค่ะ
จากกรมสรรพาวุธทหารเรือนะ หากแน่นอนอย่างที่ผมบอกไปว่ากองทัพเรือ จังหวัดตราดดังนั้นแล้วทหารเรือของเราก็มีศักยภาพในเรื่องของการจัดทำพลุ สีเสียงวันนี้ก็เอามาให้พี่น้องคนตราดได้รับชมครับ
ค่ะเอาขอบพระคุณมากๆและขอปรบมือชื่นชมให้กับทีมงานนะคะแล้วก็ ทางทหารเรือของเราด้วยนะคะในทุกๆปีถือได้ว่างานยุทธนาวีเนี่ยเป็นงานของทหารเรือเลยทีเดียวนะคะ
ครับ ใช่ครับแล้วต้องบอกว่าทหารเรือของเราเนี่ยความสัมพันธ์ในระหว่างจังหวัดตราดแล้วก็ทหารเรือเรามีความสัมพันธ์กันมา โอ้โห งดงามนะฮะ คนฟังเรือ
ขอเวทีนะคะค่ะคุณ
ครับ
นะคะ
คือสุดยอดไม่ต้องห่วงอยู่แล้วครับทหารเรือของเรามา เรื่องความงดงามแล้วก็การเทิดพระเกียรติให้กับพระองค์ท่านย่อมต้องงดงามกว่าใครๆครับ สวยงามมากๆนะฮะ นะครับนี่คือบรรยากาศของพิธีการ ยอดฮะทุกคนปรบมือดังๆอีกทีฮะผมอยาก จะบอกกองทัพเรือของเราเราจัดนะครับงานนี้เหมือนกันจัดที่โรงเรียนในเรือ
ค่ะ
แต่ยังไม่ได้มีความงดงามเท่ากับจังหวัดตราดของเราแห่งนี้นะครับคุณตูนนะ ดังนั้นแล้ว กองทัพเรือของเราจังหวัดตราดการจัดงานในครั้งนี้ของการสร้างความสัมพันธ์ทั้งสองจังหวัด มีความงดงามและยิ่งนะแล้วก็อยากให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็ได้ทราบนะครับว่างานทุกคนนั้นแพร่กระจายข่าวสารต่อไปให้มาชมกันเยอะๆนะครับ
ใช่ค่ะทั้งห้าวันนะคะเรามีการแสดงนะคะจากตราดนะคะทุกวันเลยนะคะตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะคะรวมไปถึงนะคะในค่ำคืนนะคะหลังสามทุ่มนะคะก็จะมีการแสดงค่ะวันที่สิบแปดมกราคมนะคะพบกับคุณหญิงทิติการนะคะ
ครับ ครับ จันทร์คืนแรมวับแวมอยู่บนปลายฟ้า
อ่านี่ผู้ชายนะคะนี่ผู้ชายที่กำลังร้องอยู่นะคะสิบเก้ามกราคมค่ะคุณไฮอาภาพรนะคะยี่สิบมกราคมคุณแม็กซ์ชุมแพนะคะและยี่สิบเอ็ดมกราคมค่ะไตรรถแห่ค่ะ
ครับ ครับ เอ ครับ คือครบทุกวัยรุ่นวัยรุ่นพี่น้องประชาชนทุกคนสามารถที่จะมาชมงานนี้ได้อย่างแน่นอนเอาละครับบรรยากาศมาครบแล้วครับคุณตูนะน้องๆหลายๆคนก็คงจะพร้อมและเช่นเดียวกันการแสดงของเราก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยให้กับทุกท่านได้ชมกันแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับการแสดงชุดต่อไปนะคะเป็นการแสดงจากโรงเรียนอนุบาลตราดนะคะ
น้องๆสองทั้งสองฝากฝั่งก็พร้อมแล้วเช่นเดียวกันนะถ้าหากพร้อมแล้วตบมือดังๆให้กับการแสดงของเราในชุดต่อไปครับ
ล้นเกล้าพระบารมีค่ะ
เชิญรับชมครับ
ไหนไหน ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย